สวัสดีครับ iPlayer นะครับครับ ก็เจอกันหลังจากนานมาก ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีโอเคครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรแปลกใหม่นะครับ แปลกกว่าที่ผมเคยทำมาเมื่อก่อน โอเคครับ ก็ดูเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องการสำหรับของสิ่งนี้ก็คือหนึ่งเลยนะครับ กาแฟ อะไรก็ได้สิ่งที่กาแฟที่คุณชอบ นะครับสอง sugar น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลสามนม แนะนำให้เป็นนมแบบแช่เย็นนะครับสี่น้ำแข็ง โอเคนะครับน้ำแข็งอยู่ด้านหลังนี้ โอเคครับผมแล้วก็ถ้า ตัวไว้สำหรับคน ของจริงอะใช้แบบใช้มือก็ได้ครับ แต่วันนี้ผมจะมาใช้แบบเครื่อง ด้วยความที่ว่ามันจะไวกว่าครับ โอเคครับ ก็วันนี้ ผมจะมาทำวิปลาเต้ ผมว่าท่านผู้ชมทุกๆ คนน่าจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูแบบสูตรอร่อยครับผมไม่หวานมาก low fat ด้วยครับ โอเคครับ ลองดูครับ ก็ สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ อย่างแรกเลย นี่นะครับ เครื่องไว้สำหรับคน โอเคนะครับ ผมใช้นี่ อะไรก็ไม่รู้ผมเล่นไม่เป็น กาแฟ ใส่ตามใจชอบ โอเคนะครับ ไม่ต้องใส่ตามผม ผมเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้ว ผมชอบกินเยอะ มันอร่อย มันขม กินแล้วมีพลัง <laughs> โอเคครับ ก็อ่ะ หนึ่ง สองโอเคนะครับ อย่างผมใส่กาแฟ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอยากกินแบบน้ำตาลน้อยหน่อยก็ใส่น้ำตาลแค่1ช้อนโต๊ะพอครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากกินหวานๆก็ใส่น้ำตาลให้ปริมาณเท่ากับกาแฟครับ ก็คือ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ครับ อย่างผมจะใส่1ช้อนโต๊ะโดยประมาณ โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนผมจำไม่ได้ผมบอกไปยังน้ำร้อน ไม่เป็นไร อย่าลืมเตรียมแล้วกันนะครับ โอเคครับ น้ำร้อน ให้ใส่ โดยประมาณที่ว่า อย่างผมใส่กาแฟไป2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1นะครับ แนะนำให้ใส่น้ำร้อน3ช้อนโต๊ะโอเคนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เหลวเกินไป แล้วก็ไม่หนืดเกินไปนะครับ มันจะแบบปริมาณโอเคเลยครับ น้ำร้อนเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องร้อนจัดแต่ร้อนๆนะครับ 1 2 3โอเคครับ ตอนนี้มันจะได้แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เหมือนเอสเปรสโซ่ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มการคน นี่นะครับ วันนี้มาไฮเทค ผมมาไฮเทคมากวันนี้ โอเคครับ ดูกัน เดี๋ยวนะครับ 1 2 3 อีกสักแป๊บก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ออกก่อน เกือบตกละเกือบตกละเกือบมีเรื่องละ โอเคครับมาดูกัน จากที่ว่าสีมันเข้มๆแบบเมื่อกี้นะครับดูเลยครับตอนนี้สีมันเป็นแบบนี้ เนื้อมันเป็นแบบนี้นะครับก็คือเวลาตักปุ๊บมันจะเป็นคล้ายๆโฟมคล้ายๆครีมมันเหมือนคาราเมลละครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันตอนนี้ วิธีการเตรียมแป๊บนึงนะผมลืมกรรไกร ครับมาแล้วครับโอเค ตัดนม ผมจริงนะใส่น้ำแข็งก่อนก็ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแข็งหนนมมันกระเด็นถ้าใส่น้ำแข็งที่หลังอ่ะโอเคครับผมก็ใส่น้ำแข็งก่อนแล้วกัน ตามใจชอบนะครับ1 2 3 4 5 6โอเคครับ6ก้อนผมใส่ไป แล้วใส่นม ประมาณนี้พอครับผม ตอนนี้กาแฟ ไอเนี้ยใส่แล้วมันจะโฟลตด้านบนนะมันจะเหมือนวิปครีมครับดูนะ เห็นไหมครับนี่ สวยมาก ผมลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใช้นมแบบ low fat เอ้ย fat 0% นะครับ เพื่อสุขภาพ แป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตไว้ แล้วก็เท เห็นนะครับตอนนี้มันก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ ดูน่ากินมากดูสิครับนี่กาแฟลอยอยู่ด้านบนข้างล่างเป็นนมแล้วเวลาจะกินทำไงครับก็คน แต่ว่าอันเนี้ยมันเพื่อแบบว่าความสวยงามนะครับกินมันก็กินเหมือนกันแหละ ดูนะครับคนเห็นไหมครับ แม้แต่คนยังสวยเลยครับเนี่ยมันค่อยๆไล่ลงไปสีอ่ะ โอเคครับมาลองชิมกัน อร่อยมากเลยครับ มากๆ ผมแนะนำให้ทุกคนลองทำกินดูครับ และจะนึกถึงผม โอเคนะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ กาแฟไม่ควรกินก่อนนอนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตาโบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมันจะนอนไม่หลับโอเคนะครับ ผมเคยเป็นมาแล้ว ผมเลยบอกโอเคครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านโอเคครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตตัดวิดีโอที่ตรงนี้นะครับโอเคครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย